ชุดบทเรียนการ์ตูนเล่มที่หนึ่งครอบครัวรักศิลป์ตอนกำเนิดทวารวดีในประเทศไทยใช้ประกอบแผนการจัดการเรียนรู้ที่สองและแผนการจัดการเรียนรู้ที่สาม จะให้หนูไปเฝ้าห้องสมุดแทนป้านุชเหรอคะป้านุชมีค่าขนมให้ด้วยลูกช่วยป้านุชหน่อยนะแค่ครึ่งวันเองจ้าจะคุ้มกับการเสียสละของหนูไหมเนี่ยทำเล่นตัวนะให้พี่เจไดไปแทนก็ได้อย่านะคะหนูจะไปเองค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ฝากด้วยนะลูกอย่าลืมว่าต้องเป็นเด็กดีมีวินัยเชื่อฟังผู้ใหญ่นะจ๊ะแม่จะเฝ้าด้านหน้าเองส่วนลูกทำงานด้านหลังจ้าแหมแหมทราบแล้วค่ะ
จะดีแน่นะครับ หวังว่าคงไม่ไปสร้างปัญหาอีกนะ
โห วังเวงอ่ะ
ป้านุชฝากน้องกล้วยหอมดูแลแทนด้วยนะจ๊ะ แค่ครึ่งวัน แล้วป้าจะรีบกลับมานะจ๊ะ
หนูเปลี่ยนใจได้ไหมคะมันวังเวงเกินคนเข้าแทบไม่มีเลยค่ะ จะเปลี่ยนใจงั้นเหรอ
นี่จ้ะค่าขนม ป้าจะรีบกลับมานะจ๊ะ
เชิญคุณป้าไปทำธุระตามสบายเลยนะคะ ได้เงินแล้วเปลี่ยนเลยนะ
ช่วยป้าจัดหนังสือขึ้นชั้นด้วยนะจ๊ะ ป้าจะซื้อขนมมาฝากนะ หนูกล้วยหอมแยกหนังสือตามหมวดหมู่จัดเรียงบนชั้นเลย ป้ากับแม่ไปก่อนนะจ๊ะ
ทำไมมันเยอะขนาดนี้นะอ้อเหนื่อยจังเลย
หนูจ๊ะ หนู ช่วยป้าหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ว้า
เป็นอะไรหรือเปล่า นะเสียงดังไปหรือจ๊ะ ขอโทษทีนะจ๊ะ
หนูไม่ได้หลับนะคะแค่พักสายตาอย่าไปฟ้องคุณป้ากับคุณแม่นะคะ
ป้าไม่ฟ้องใครหรอกจ้า แค่อยากถามว่าหนังสือศิลปะสมัยทวารวดีอยู่ตรงไหนจ้า
เล่มนี้หรือเปล่าคะหนูเห็นตอนจัดหนังสือขึ้นชั้นค่ะ
ใช่แล้วจ้า หนูเก่งมากเลย คงอ่านจบแล้วหลับไปสินะ
ยังไม่ได้อ่านเลยค่ะสนุกไหมคะหนูเปิดดูภาพสวยดีแต่ยังไม่ได้อ่านค่ะ
ตามน้ามาสิจ๊ะ น้าจะพาไปดูอะไรสวยๆจ้า
ดีจังเลย
นั่งลงข้างๆน้าสิจ๊ะ จับมือน้าไว้ แล้วหลับตาลงนะจ๊ะ
จะทำอะไรเหรอคะแปลกๆแต่ทำตามก็ได้ค่ะ ที่นี่ที่ไหนคะมาได้ยังไงกัน
ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรทวารวดีในประเทศไทยจ้า
คืออะไรเหรอคะแล้วมาโผล่ที่นี่ได้ยังไงหรือว่าคุณนะเป็นเป็นผี ไม่ไปค่ะผีหลอกแน่ๆเลยคุณแม่คะช่วยหอมด้วย
ไม่ต้องกลัวแล้วจ้า น้าจะพาไปเอง ศิลปะทวารวดีเป็นศิลปกรรมสมัยประวัติศาสตร์ ตอนต้นได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะอินเดีย และพัฒนามาอย่างต่อเนื่องบริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา ระหว่างพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบหก
อ้า
โบราณวัตถุ ศิลปะวัตถุ และโบราณสถานส่วนใหญ่สร้างขึ้นตามความเชื่อในพุทธศาสนา ลัทธิหินยานหรือเถรวาท อิทธิพลของศิลปะวัฒนธรรมทวารวดีได้แพร่ขยายไปยังภูมิภาคอื่นๆ เช่น ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคใต้ จึงกล่าวได้ว่าศิลปะทวารวดีคือต้นกำเนิดพุทธศิลป์ในสยามประเทศ
กลัวก็กลัวอยากรู้ก็อยากรู้
งานประติมากรรมในสมัยทวารวดีให้ความสำคัญต่อพระพุทธรูป ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการนับถือพุทธศาสนา ลัทธิเถรวาทเป็นอย่างมาก โดยพระพุทธรูปสมัยทวารวดีนิยมสร้างด้วยหินทราย มีลักษณะเด่นคือพระโขนงสูง ต่อกันเป็นปีกกา พระนาสิกแบน พระโอษฐ์แบะ พระกันค่อนข้างยาว ขมวดพระเกศาเป็นเม็ดขนาดใหญ่
โอ้โห สวยมากนะคะ
น่าสนใจใช่ไหมล่ะจ๊ะ อยากจะรู้อะไรอีกไหม
อยากจะเข้ามานะ เออเออเอ๊ะอืม
สนใจเรื่องนั้นเหรอจ๊ะ ไหนดูซิเรื่องอะไรเอ่ย
รู้ด้วยว่าเราสนใจเรื่องนี้ เป็นผีแน่ๆเลยอ่ะ
สถาปัตยกรรมสมัยทวารวดีเกี่ยวเนื่องกับศาสนา แบ่งเป็นสองประเภท คือ ศาสนสถานที่อยู่ในถ้ำและศาสนสถานกลางแจ้ง ศาสนสถานที่อยู่ในถ้ำใช้เพื่อประกอบพิธีกรรมทางศาสนา ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากอินเดีย ส่วนศาสนสถานกลางแจ้ง สร้างตามความเชื่อในศาสนาพุทธและศาสนาพราหมณ์ ซึ่งศาสนสถานสมัยทวารวดีนิยมสร้างด้วยอิฐศิลาแลงและก้อนหินปูน
เป็นยุคสมัยที่ยาวนานมากเลยนะคะ แล้วหนูสามารถช่วยประเทศไทยได้อย่างไรบ้างคะ หนูก็เป็นแค่เด็กตัวเล็กๆเอง
เด็กอย่างหนูก็ทำได้จ้ะ รักชาติ ศาสตร์กษัตริย์ และเป็นเด็กดี มีวินัย ตั้งใจเรียน ใฝ่เรียนรู้ แค่นี้ก็ช่วยประเทศได้แล้วจ้ะ
ถ้าง่ายแบบนี้หนูก็ทำได้นะคะ หนูรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และจะเป็นคนที่มีวินัยใฝ่เรียนรู้ ตามที่คุณน้าสอนค่ะ
แต่ว่ากล้วยหอมไม่กลัวนะแล้วเหรอจ๊ะ
กลัวสิคะ คุณน้าเป็นผี หนูก็คงตายไปแล้วใช่ไหมคะ <laughs> กล้วยหอม คุณแม่ ให้มาเฝ้าห้องสมุด แต่กลับมานอนหลับ น่าอายจริงๆ แล้วจัดหนังสือเสร็จหรือยัง จัดยังไม่เสร็จค่ะ หนูถูกผีหลอก หนูถูกผีหลอกจริงๆนะคะ นอนมากก็ฝันมากสินะ ทำไมเป็นเด็กที่ไม่มีวินัย ไม่มีความรับผิดชอบแบบนี้นะ คุณแม่คะ มีผีคุณน้ามาหาหนูด้วยนะคะ แต่งตัวแปลกๆด้วย นะผีพาหนูไปเรียนรู้ศิลปะไทย สมัยทวารวดีด้วยนะคะ หนูเก่งไหมคะ ไม่กลัวผีเลยนะ
อ้าว ตื่นแล้วเหรอจ๊ะ น้าปลุกตั้งนานไม่ยอมตื่น ก็เลยไปตามคุณแม่มาจ้ะ
เอ๊ะ อ๊ะผีหลอก หนูจะเป็นเด็กดีแล้วค่ะ อย่ามาหลอกหนูเลย เรียนรู้เพิ่มเติม เรียนรู้เพิ่มเติมของหน่วยนี้ จะเรียนรู้เกี่ยวกับพระพุทธรูปสมัยทวารวดีในประเทศไทย ซึ่งแบ่งออกเป็นสามกลุ่ม คือ สมัยทวารวดีตอนต้น สมัยทวารวดีตอนกลาง และสมัยทวารวดีตอนปลาย กิจกรรมท้ายเล่ม ในเล่มนี้มีสองใบงาน คือใบงานที่หนึ่งกำเนิดทวารวดีในประเทศไทย ใบงานที่สอง Mind Mapping พระพุทธรูปสมัยทวารวดีในประเทศไทย นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมเสริมทักษะนอกเวลาเรียน โดยการวาดรูปพระพุทธรูปสมัยทวารวดี แล้วอย่าลืมทำแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าเล่มที่สอง ทวารวดีอีสาน สวัสดีค่ะ